ถ้าเราคิดเหมือนคนธรรมดาทั่วไป เราเราก็เป็นคนธรรมดาไม่มีพิเศษแต่คำพูด การกระทำไม่ใช่ผมไม่เชื่อคำพูดไม่เชื่อใครทั้งสิ้น ผมเชื่อที่กล้าตัดสินเพราะว่าหลวงวิจิตรพูดเสมอ ตลอดว่า
ครับนี่คือวัน เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฮะเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะ
ไม่ตัดสินใจ
อันนี้เป็น
ข้อที่สามหรอก
เสียงของชายชมชัยนะฮะ น้องชายนะ
สินใจ
ลูกคนที่สามนะ ไม่รู้ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับ
แต่ถ้าคุณใจคุณใช้ได้สองข้อคุณก็อานิสงส์อ่ะ
ครับ วันนี้ที่ชุมชนบ้านพักใจของเรามีกิจกรรมนะฮะที่เข้มข้นนะฮะ มีกันมีการรวบรวมสกัดองค์ความรู้หรือ เค เอ็ม นะฮะของมวลหมู่ เจ้าหน้าที่
เราจะตีความหมายออก
แล้วก็การปรับเปลี่ยนค่ายพฤติกรรมนะฮะ ของสมาชิกนะฮะบ้านพักใจ
ที่บริหาร
นะครับ
เขาเขามีหมื่นล้านมีพันล้านเป็นร้อยล้านล้านบริษัท แต่เขาสามารถมององค์รวมได้เหรอ
ส่วนนักศึกษาชีวิตใหม่ของเราก็ต้องเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ตอนนี้
ไม่สนใจอะไร
<laughs> วนไป
ผมสนใจใน
นะครับ
ผมคิดแบบผู้มีค่าอย่างเดียว
ส่วนลูกชายก็มานี่ลูกชายธัญพร วันนี้ก็ตัดสินใจแล้วนะครับคงไม่ได้เดินทางไปร่วม งานหารายได้ของสมาคมนิสิตเก่าคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งจะมีการจัดแข่งโบว์ลิ่งนะที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินนะฮะเวลาประมาณห้าโมง นี่ก็ตัดสินใจที่อยู่ในชุมชน นะครับ ทำในสิ่ง เล็กๆนะแต่ทำให้มันมีความลึกซึ้งมีคุณค่าอยู่ นี่ก็ได้ทำการติดต่อนะครับ เชื่อมโยงเครือข่าย กัน รวมทั้งของน้องชายด้วยนะที่ต้องมาพูดคุยเขาแล้วก็ต้องทำการบันทึกเทปนะครับ ในรายการชีวิตใหม่สร้างได้ด้วยนะครับแล้วก็ ดูลูกไปด้วยนะครับ ขณะนี้ก็ได้ตั้งกล้องเอาไว้นะที่ รถ Isuzu D-Max นะฮะ ของ คุมประพฤติปทุมธานีนะครับซึ่งเดินทางมา แขกก็มากันเยอะเลยนะฮะ กู้ภัยนะฮะ แต่นักศึกษาของผมนะก็ นะรออยู่นะว่า วันนี้จะมีกิจกรรมทำอะไรกันดีนะครับ แต่ผมสงสัยนะมีนักศึกษาคนหนึ่งนะ เขียนสมุดว่า ครูที่สอนนี่นะครับชื่อครูบ้า <laughs> มีนะคนหนึ่งนะฮะ ในความรู้สึกเขาคงคิดว่าผมบ้าจริงๆอะนะฮะ นะเขียนในสมุดเลยนะครูประจำวิชา ครูบ้าว่างั้น นะเข้ามาลูก เนี่ยน้องๆนักศึกษาเขาก็อยากฟังเสียงอยู่นะครับ
สวยไหมครับครู
นะ
สวยไหมครับ
ใช่ครับ อ่าครับส่งเสียงหน่อย โอ้เงียบไปแล้ว อ้าวยังมาเอาต่อเลยต่อเลย <laughs> โอ้นี่นนท์นะนนท์ นนท์ปทุมวันเองนะครับ เกษตรราชพล <laughs> โอ้หลายชีวิตเลยนะ
เข็มฉีดยาใครมา
ก๊อปกับไม้
เข็มฉีดยาใคร
พอแปลไปยากกับไม้ก๊อป
ฮะ
นะครับ
เข็มฉีดยาใครบอกก่อน
ส่วนคุณนุนี่ก็วุ่นนะเหนื่อย
ใคร
<laughs> ชีวิต สภาวะชีวิตต่างๆนะครับโลดแล่นไปตามบทให้ระวังเหยียบ ตะปูนะครับลูก